เคยสงสัยไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับหุ้น AST SpaceMobile อยู่ดีๆ ก็พุ่งพรวดขึ้นมาซะงั้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังเรื่องนี้กันครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คือเรื่องมันเริ่มจากวันที่ สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบหก ครับ วันนั้นวันเดียวหุ้นของ AST SpaceMobile หรือที่ใช้ตัวย่อว่า ASTS เนี่ย พุ่งพรวดขึ้นมาเลย บวกไปถึง สิบสี่จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์โอ้โห เป็นตัวเลขที่ทำเอาทั้งตลาดต้องหยุดแล้วหันมามองเลยล่ะครับ
แล้วคำถามที่ตามมาทันทีเลยที่ทุกคนอยากรู้กันมากที่สุดก็คือ เฮ้ย อะไรมันเป็นตัวจุดชนวนให้หุ้นมันดีดขึ้นมาแรงขนาดนี้ได้ นี่แหละครับ คือปริศนาที่เราจะมาคลี่คลายกันในวันนี้
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลย มาดูรายละเอียดกันชัดๆ ก่อนว่า ในวันนั้นเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นในตลาดกันแน่
การที่หุ้นมันพุ่งขึ้นวันเดียวนะครับ มันไม่ได้แค่ทำให้ราคาดูสวยเฉยๆนะ แต่มันผลักดันให้มูลค่าตลาดรวมของบริษัท หรือที่เราเรียกกันว่า Market Cap เนี่ย ทะยานไปแตะระดับ สามจุดสอง หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว ซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆเลยนะครับ
แล้วถ้ามาดูตัวเลขของวันนั้นให้ลึกลงไปอีกนิดนึงนะครับ ราคาปิดตลาดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด ดอลลาร์ แต่จุดที่พีคมากเลยก็คือระหว่างวันเนี่ย มันเคยพุ่งขึ้นไปสูงสุดถึงบวก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ก่อนที่จะย่อลงมาปิดที่บวก สิบสี่ กว่าๆ คือมันแสดงให้เห็นเลยว่ามีความต้องการซื้อที่แบบโหแข็งแกร่งมากๆ แล้วก็ผันผวนสุดๆ ไปเลย
เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงส่วนที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ เป็นหัวใจของเรื่องนี้กันแล้ว นั่นก็คือสาเหตุที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังการพุ่งขึ้นของราคาหุ้นครั้งนี้ ซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่คนส่วนใหญ่คาดไม่ถึงจริง ๆ ครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยนะ เวลาเราพูดถึง AST SpaceMobile เราก็จะนึกถึงบริษัทที่ทำเรื่องอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมส่งตรงเข้าสมาร์ทโฟนใช่ไหมครับ แต่เหตุผลจริง ๆ ที่ทำให้หุ้นมันวิ่งระเบิดในครั้งนี้เนี่ย กลับไม่ใช่ข่าวดีอะไรจากฝั่งธุรกิจผู้บริโภคเลยแม้แต่นิดเดียวครับ แต่เป็นข่าวใหญ่เบิ้ม จากการที่บริษัทเนี่ยไปได้สัญญาด้านความมั่นคงฉบับบิ๊กเบิ้มจากรัฐบาลสหรัฐ
โครงการที่ว่าเนี่ยนะครับ ชื่อของมันก็คือ Project Shield ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของระบบป้องกันขีปนาวุธที่ใหญ่กว่าที่ชื่อว่า GoldenDome ของสหรัฐเลยนะ แล้วจุดที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ ASTS ไม่ใช่แค่เข้าไปร่วมโครงการเฉย ๆ นะครับ แต่เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้รับเหมาหลัก หรือ Prime Contractor เลย ซึ่งนี่มันคือบทบาทที่สำคัญสุด ๆ ในเรื่องความมั่นคงของชาติเลยครับ
คือข่าวนี้เนี่ยนะครับ ผลกระทบของมันมันไปไกลกว่าแค่เรื่องราคาหุ้นเยอะเลย มันกำลังจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ เปลี่ยนตำแหน่งของบริษัทในตลาดไปแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบฟลุกๆนะครับ แต่มันเป็นผลพวงมาจากความสำเร็จทางเทคโนโลยีที่บริษัทเขาทำมาก่อนหน้านี้ล้วนๆเลย คือมันเริ่มจากที่เขาปล่อยดาวเทียม Bluebird หก ได้สำเร็จ ซึ่งเจ้าดาวเทียมดวงนี้เนี่ยมันมีแผงรับสัญญาณที่ใหญ่ที่สุดในวงโคจรต่ำหรือ L E O เลยนะ ความสำเร็จตรงนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนการพิสูจน์ให้โลกเห็นถึงศักยภาพของเทคโนโลยีของเขา และมันก็นำไปสู่การคว้าสัญญาสุดสำคัญด้านความมั่นคงมาได้ในที่สุด
นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมากๆ มันเหมือนกับการเปิดประตูบานใหม่ไปสู่แหล่งรายได้ที่ทั้งใหญ่ และก็สำคัญมากๆ จากภาครัฐ และก็ภาคความมั่นคง ซึ่งมันเป็นอะไรที่อยู่นอกเหนือจากธุรกิจฝั่งผู้บริโภคที่เขาทำมาตลอดเลย
ทีนี้พอมีข่าวใหญ่ออกมาแบบนี้ เราลองมาส่องมุมมองของฝั่งนักวิเคราะห์ทางเทคนิคกันบ้างดีกว่าว่า เขามองกราฟหุ้นตัวนี้กันยังไง
มีคำหนึ่งที่ผมว่ามันสรุปอารมณ์ตลาดตอนนี้ได้ดีที่สุดเลยครับ เขาบอกว่า กระทิงดุ ตะลุยหาฐานราคาใหม่ โอ้โห คำนี้คำเดียวมันสะท้อนความเชื่อมั่นแบบสุดๆ เลยนะ ว่าหุ้นตัวนี้มันกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นที่แข็งแกร่งมากๆ
และถ้ามาดูตัวเลขกันจริง ๆ จังๆ นะครับ ในมุมของเทคนิคเนี่ย ระดับราคาที่นักวิเคราะห์เขาจับตาดูกันอยู่ก็จะมีประมาณนี้ คือถ้ามองขึ้นไปข้างบน แนวต้านแรกหรือเป้าหมายระยะสั้นๆ เนี่ย อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ เป้าต่อไปก็จะอยู่ในโซน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเกิดมันมีการย่อตัวลงมา แนวรับแรกก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุดสามศูนย์ โดยมีฐานที่แข็งแกร่งมากๆ เลย เป็นแนวรับทางจิตวิทยาด้วย อยู่ที่ร้อยดอลลาร์ถ้วนค่ะ
ประเด็นที่สำคัญที่สุดในทางเทคนิคเลยก็คือ การที่ราคามันสามารถทะลุแนวต้านขึ้นมาได้เนี่ย มันไม่ได้มาแบบเงาๆนะครับ แต่มันมาพร้อมกับปริมาณการซื้อขายหรือ volume ที่แบบมหาศาล ซึ่งนี่แหละครับคือสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่า โครงสร้างของหุ้นตัวนี้ มันได้เปลี่ยนเป็นขาขึ้นแบบเต็มตัวไปเรียบร้อยแล้ว แล้วตลาดก็กำลังอยู่ในช่วงที่แบบพยายามหาราคาที่เหมาะสมใหม่ที่สูงกว่าเดิม
งั้นเรามาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่ต้องรู้จากเรื่องนี้กันอีกทีนะครับ ข้อแรกเลย การที่หุ้นพุ่งขึ้นมา สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ได้มาจากธุรกิจอินเทอร์เน็ตที่เราคุ้นเคย แต่มาจากสัญญาด้านความมั่นคง ข้อ สอง บริษัทกำลังปรับทิศทางครั้งใหญ่ เพื่อจะกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญในอุตสาหกรรมความมั่นคงของชาติ และข้อสุดท้าย มุมมองของนักลงทุนที่มีต่อบริษัทนี้ได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ซึ่งก็มีสัญญาณทางเทคนิคที่แข็งแกร่งมากๆ มาช่วยยืนยันด้วย
และสุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆเลยนะครับ ซึ่งมันสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของบริษัทได้ดีจริง ๆ ว่าในท้ายที่สุดแล้ว อนาคตของ AST Space Mobile เนี่ย จะถูกกำหนดโดยธุรกิจโทรคมนาคมเพื่อผู้บริโภค หรือว่าบทบาทใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมในด้านความมั่นคงของชาติกันแน่ ก็น่าติดตามกันต่อไปครับ